สวัสดีครับผมพันธ์ครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของวันอังคารนะ อ่ะ มาคนเดิมเนี่ยคนเดิมเนี่ยไม่เปลี่ยนเลย มาด้วย Oppo
แล้ววันหลังจะเป็นไอโฟน
Oppo
มาเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนนะคะ
ไม่เปลี่ยนหรอก ชอบมาทางเนี้ย ชอบนะ
พรุ่งนี้ก็วันลอยกระทงแล้วใช่ไหม
มา พรุ่งนี้วันลอยกระทงแล้ว
พรุ่งนี้หยุด
<laughs> หยุดจะหยุดไม่ต้องหยุดก็ได้มั้ง
ไม่รู้อ่ะ
ความรู้สึกของวันลอยกระทงก็คือ จะมาทำไมในลอยกระทง วันลอยกระทง
พรุ่งนี้ลอยกระทงมีกิจกรรมเยอะแยะเลย
กิจกรรมเยอะแยะบางทีก็ไม่ค่อยได้เรียนหรอก บางทีไม่ได้เรียนหรอก
ทำกิจกรรมอย่างเดียว
ทำกิจกรรมอย่างเดียวไม่ค่อยได้เรียนหรอกพรุ่งนี้ นะ
ไม่รู้มาคุยอะไรตั้งหนานะ
ไปประกวดโน่นนั่นนี่โอ้โห สุดยอดบ่น วันลอยกระทงเดี๋ยววันลอยกระทงนี่จะไปลอยที่ไหนอะ
ไม่รู้สิ
ไม่รู้อะ
เอาวัด
วัดป่าอ้อยช้างเปล่า
ไม่พระรามห้าดีกว่า
พระรามห้า
ใช่
อ๋อพระรามห้าใกล้
พระรามห้าคนเยอะดี
อ๋อพระรามห้าคนเยอะ แต่ที่ท่าเรือพระรามห้า
ไปดูข้างล่าง
ไปลงอีกแล้วเหรอ <laughs> ไม่ต้องลงแล้วมั้ง แหม
พาไปดูห้องวิทยาศาสตร์ไง
เอ้า โอ้ ชอบนะมาห้องวันนี้อ่ะมาห้องเนี้ยชอบเหรอ
วิทยาศาสตร์นะหนังสือเยอะแยะเลยเหมือนห้องสมุดเลย
แต่ว่าหนีก่อนเดี๋ยวครูเข้ามาเห็นดูด่าเข้าตายห่าเลย
นี่นี่ไง มาถ่ายกันมาถ่าย
นี่ครับนี่ครับ
ให้เขาดูเลย
ครับเยอะเลย
โอ้โหนี่ สมุดอะไรเยอะแยะเลยทางนู้นก็มีฮะโอ้โห นี่ตรงนี้ตรงนี้นี่ใกล้ตัวเรา ขนาดการงานยังมีนะฮะเนี่ย
เนี่ยการงาน
การงานเรา
คือแบบถ้าฉายเข้าไปโอ้โห ฉายเข้าไปในลูกตาแล้วตอนนี้ ไปแล้วครับตอนนี้ก็ ต้องไปแล้ว อีกแล้วแหละ
อ่านตาเหลือกตาลายแล้วฮะสมุดเยอะ
ไป
หนังสือ
หนังสือเยอะจนตาลายเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องไปลอยกระทงอีก นะฮะ
เอาอย่างนี้ครับ
สวัสดีครับบาย
ขอให้มีความสุขกับวันลอยกระทงนะคะบ๊ายบาย นี่ ได้จ้ะ